สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายนะครับผมในระ ระบบ Beginer นะครับผมว่ามันเป็นยังไงและมันทำงานอะไรยังไงนะครับผม ระบบ Beginer นะครับผมมีไว้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนหรือว่าคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่เท่านั้นนะครับผม คนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยจะเข้าสู่โหมด Beginer ครับ จะสามารถเลือกได้แค่ห้องเดียวคือ Beginer Server นะฮะ คือห้องแรกนี้นะครับผม จะมี Channel ให้เลือกเพียงสอง Channel เท่านั้นนะครับผม Beginner War ทรี นี่คือ Map พี วี พี นะครับผม อ่า ส่วน WarzCoswayz ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่จะเป็น Map Colo นะครับผม จะสามารถเข้าได้แค่สอง map นี้เท่านั้นนะครับ และต้องออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงครับ อ่า เราเข้าไปเล่นได้เลยปกติในสอง map นี้ นะครับผม ออนไลน์ครบ หนึ่งชั่วโมง เราก็ออกเกมเข้าใหม่ก็จะสามารถเข้าเล่น ห้องปกติได้เหมือนนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น map นี้นะครับผม War ทรี เป็น map ตัวนี้ นะฮะ เอาไว้เป็น map พี วี พี เลย ส่วน map Colo ก็ฟาร์มปกติเลยครับผม อ่า จะเป็นฟาร์มปกติเลยนะฮะ นะ เราก็ซื้อปืนเล่นได้ นะครับผมประมาณนี้นะครับ นะฮะ เราก็อธิบายกันคร่าวๆนะครับผมน่าก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือระบบ Beginer เนี่ยผู้เล่นใหม่หรือว่า ไอ ดี ใหม่นะครับ ใช้คำว่า ไอ ดี ใหม่ดีกว่า ไอ ดี ใหม่ทุก ไอ ดี ต้องออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงครับ ถึงจะสามารถ เข้าเล่น Official Server ได้นะครับผม ถึงจะสามารถเข้าเล่นห้องปกติได้นะครับ ต้องออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ครับผม ขอบคุณครับผม